Amusement. จริงสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Amusement นะครับ วันนี้ไม่ได้มาทำคลิปแต่งงานแล้วก็ไม่ใช่คลิป vlog ด้วย แต่ว่าเป็นคลิปที่เรายังไม่เคยทำมาก่อนเลย แต่ว่าอยากทำมานานแล้วนะครับ ก็คือการทำ reaction นะครับ ส่วนวันนี้นะครับก็เป็นวันที่น้อง Dream Nct Dream นะครับเพิ่งปล่อยเพลงใหม่ออกมานะครับ ชื่อเพลงว่า Hot Sauce เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้เราก็เลยจะมาทำคลิป reaction นะครับ ดูว่าเพลงจะเป็นยังไง เอ็ม วี จะเป็นยังไง คือเพลงอะปล่อยมาประมาณประมาณ สามสิบ นาทีแล้วทุกคนเราอะยังไม่ดูเลยแล้วเพื่อนก็คือส่ง ส่งมาให้ส่งลิงก์มาให้ดูในแชทอะไรเยอะมาเราอ่ะไม่เข้าทวิตเลยเว้ยกลัวกลัวโดน spoil เพราะว่าอยากทำคลิป react นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ารอบนี้เพลงจะดีขนาดไหนนะครับ แล้วก็ครั้งนี้นะครับ Nct Dream Comeback ครบ เจ็ด คนเลยนะครับ มีมาร์คด้วย แล้วก็เป็นอัลบั้มเต็มอัลบั้มแรกของน้อง Dream ด้วยนะครับ แล้วก็หวังว่าทุกอย่างจะออกมาดีนะครับผม โอเค พร้อมหรือยังตื่นเต้นมาก โอเค ไปดูกันนะครับทุกคน โอเค มาดูกันนะครับตื่นเต้นอ่ะ อันนี้เราดูพร้อมกันเลยนะครับทุกคน
Hot sauce keep it deep 날 따라 넌 twist it. Hot sauce 타오를 때 입맛대로 dish. 너무가 궁금해. 나는 너만의 chef. 이건 너를 위한 play. Yeah, 내가 맛보여줄게. 시간은 충분해 지금 우리 눈치도 보지 마 그저 taste it taste it.
หู ทุกคน ทุกคนเสียสติไปแล้วตอนนี้คือเสียสติไปแล้วเดี๋ยวเราให้ดูแบบ ไหนวะไหนวะไหนวะเห็นไหม
이건 너를 위한 play. Yeah, 내가 맛보여줄게. 시간은 충분해 지금 우리 눈치도 보지 마 그저 taste it taste it. 시간은 충분해 지금 우리 눈치도 보지 마 그저 taste it.
ไม่ใช่น้องเจมินอีกต่อไป มองเป็นน้องไม่ออก ไม่ใช่น้อง เราไม่เคยมองเจมินเป็น เป็นน้อง เจมินไม่ใช่เด็กอีกต่อไปแล้วทุกคน จริงๆเขาก็ไม่ใช่เด็กมามานานแล้วแหละ แต่ว่าเพลงนี้มันแบบ เจมินคือ daddy so daddy มาก อืมจีซอง ชอบทรงผมของเหรินจุนอันนี้มาก ฉันเริ่มหล่อมากอ่ะเพลงเนี้ย อืมทุกคน โคตรเท่ ท่อนเมื่อกี้โคตรเท่อะแบบ ท่าเต้นแล้วก็เนื้อเพลงมันแบบมันส่งมันไปด้วยกันมากมันแบบมันโคตรเท่อะทั้งเจ็ดคนเลย โอ้ยแฮชาน เสียงดีมากเลยอ่ะเสียงดีมาก โห โอ้โห ทุกคน ทุกคนโตเป็นหนุ่มมากแบบ จากที่เห็นเขามาจากโอ้เราเห็นเขามาตั้งแต่เด็กอะแต่ว่าตอนนี้คือทุกคนโตเป็นหนุ่มแล้วนะครับ ทุกคนเราชอบมาก เบรกแดนเหรอ อืมมีเบรกมีเบรกแดนด้วย จับหน่อยกูจะล้ม ชอบชุดนี้มากชอบชุดนี้มาก โห เจมินหล่อมากทุกคน เออมามาเคลียร์เอ่อ คือแบบ ทุกคนเพลงแบบเป็นน้องดีมากเรารู้สึกว่า เรารู้สึกว่าเพลงมันมีความแบบน้องดีมอะเราอธิบายไม่ถูกแต่ว่าทุกครั้งที่ที่ได้ฟังเพลงของ Nct Dream มันจะมีความสนุกสนานอยู่ในนั้นเว้ยเพลงนี้ก็เหมือนกันนะครับแล้วเพลงนี้ก็คือแบบมีความสนุกสนานมีความเท่ แล้วมันทำให้เราเห็นแบบว่าเหมือน เราเห็นพัฒนาการของของ Nct Dream มาตั้งแต่เพลงแบบ Chewing Gum เงี้ยจนถึงเพลงเนี้ยคือ ไว้มันโคตรต่างกันเลยเว้ยแต่ว่าทุกแต่ว่าทุกเพลงมันจะยังมีความสนุกอยู่อะคือแบบชอบมากแล้วเพลงเนี้ย เอ็ม วี ดีมาก เอ็ม วี เข้ากับเข้ากับเข้ากับเพลงมากชื่อเพลงมากเพลงคือ Hot Sauce ใช่ไหมแล้วแบบธีมมันแบบไม่รู้อะมันมันดูเม็กซิกันป่ะใช่ไหม มันดูเม็กซิกันแล้วก็ outfit อย่างเงี้ยคือคือแสนซนคือโคตรเท่โคตรหล่อ Nct Dream หล่อมาก ทุกคนโตแล้วแบบเป็นหนุ่มแล้ว ชอบท่อน break dance มาก แล้วก็ชอบชอบท่อนที่ท่อนที่แฮชานออกมาร้องอะท่อนของแฮชานทุกท่อนอะชอบมากเสียงแฮชานโคตรแบบ ทุกคนมันดีมาก แล้วแบบว่า เจ็ดคนนะทุกคนเข้าใจใช่ไหมมันเป็น Nct Dream ที่มีเจ็ดคน เอาเป็นว่าเพลงนี้นะครับทุกคนเราชอบนะครับ นอกจากเพลง Riding ที่ comeback ครั้งก่อนๆไปเนาะ ที่ว่าแบบดีแล้วเนี่ยเพลงนี้ก็ยังแบบคงมาตรฐานเดิมได้ดี แล้วก็มีอะไรให้แปลกใหม่ให้ดูด้วย เราชอบนะครับทุกคนก็หวังว่าทุกคนจะชอบอัลบั้มนี้เหมือนกัน เราแบบอยากให้น้องแบบเป็น mass เออก็จริงๆ ตอนนี้ก็น่าจะ mass แล้วแหละเนาะยอดพรีมัมแบบอย่างเยอะเลยก็ดีใจกับ Nct Dream แล้วก็แฟนคลับของ Nct Dream ด้วยนะครับทุกคน หวังว่าทุกคนจะยังสนับสนุนน้องๆ ต่อๆไปจนแบบเติบโตไปด้วยกันจนแก่ไปด้วยกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็ขอไปบีด เอ็ม วี อีกสักรอบก่อนนะครับ เราอยากเก็บรายละเอียดต่อนะครับ แล้วมาเจอกันคลิปหน้านะครับทุกคน วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ อันยอง
Hot sauce keep it 날 따라 넌 twist it. Hot sauce 타오를 때 입맛대로 골라 my dish.